ต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูนะคะ มีเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยมาฝากกันนะคะ วันนี้เราจะได้ศึกษากันเรื่องประโยคสามัญและส่วนประกอบของประโยคนะคะ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับคำว่าวลีนะคะ หรือกลุ่มคำกันก่อน วลีหรือกลุ่มคำนะคะ ก็คือการนำคำมาเรียงกันตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะ แต่ยังมีความหมายไม่ครบถ้วนสมบูรณ์อย่างประโยคนะคะ เช่นคำว่าผ่อนคันเร่ง ค้างคาใจ มหกรรมยานยนต์นะคะ วิธีการสังเกต ว่าคำไหนเป็นวลีหรือกลุ่มคำนะคะ ก็มีหลักการสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือให้ดูที่คำนะคะว่าคำคำนั้นนะคะ มีแค่ประธานหรือคำกริยาในในบทความนั้นนะคะ เราก็จะเรียกคำพวกนั้นนะคะ ว่าวลีหรือกลุ่มคำนั่นเองนะคะ ส่วนประโยคนะคะ ประโยคก็คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกันมีความหมายครบถ้วนสมบูรณ์ สามารถสื่อความได้ว่าใครทำอะไรคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรหรือมีสภาพอย่างไรหลักวิธีการสังเกตประโยคนะคะ ก็คือให้เราสังเกตว่ามีประธานและคำกริยานะคะ ในคำเหล่านั้นนะคะ อาจจะมีกรรมหรือไม่มีกรรมมารองรับนะก็ได้นะคะ เราจะเรียก ว่าประโยคนั่นเอง ประกอบของประโยคนะคะ โดยทั่วไปแล้วจะประกอบด้วยสองส่วนสำคัญด้วยกันนะคะ คือหนึ่งภาคประธาน ประกอบด้วยคำนามหรือคำสรรพนามนะคะ ส่วนที่สองคือภาคแสดงประกอบด้วยคำกริยาคำกริยาที่อยู่ในภาคแสดงนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันคือกิริยาอกรรม กิริยากรรมคือกิริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ประโยคก็สมบูรณ์ได้ เช่นคำว่าฝนตกหนัก ในส่วนที่สองนะคะก็คือกิริยาสกรรม คือกิริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับเพื่อให้ประโยคสมบูรณ์ เช่นแม่เย็บผ้าเป็นต้นนะคะ เด็กๆ คุณครูก็ได้มีตัวอย่างนะคะ ประโยคนะคะ มาให้เด็กๆได้ศึกษา เป็นความรู้นะคะ เพื่อดูว่าโครงสร้างของประโยคนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ไปดูที่ตัวอย่างประโยคแรกกันเลยค่ะ แป้งหอมยิ้มแย้มนะคะ แป้งหอมเป็นคำนาม ยิ้มแย้มเป็นคำกริยากรรม คือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ประโยคนี้ก็จะมีความครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ประโยคที่สองเธอขยันคำว่าเธอนะคะ เป็นคำสรรพนาม ขยันเป็นคำกริยากรรม ประโยคที่สามแม่เก็บดอกไม้นะคะคำว่าแม่เป็นคำนาม คำว่าเก็บเป็นคำกริยาสกรรม คือต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ประโยคนี้ถึงจะมีความครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ จากประโยคแม่เก็บดอกไม้นะคะคำว่าดอกไม้นะคะ ก็เป็นกรรมนะคะ มารองรับ คำกริยาคือคำว่าเก็บในประโยคนี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่านะคะ บางประโยคนะคะจะมีส่วนขยายนะคะ เข้ามาช่วยนะคะ เพื่อให้ประโยคนี้มีความครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ดังตัวอย่างนะคะ นกตัวเล็กๆกระโดดไปมานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าคำว่า นกนะคะ เป็นคำนามคำว่าตัวเล็กๆนะคะ จะมาช่วยขยายคำนามนะคะ ก็คือคำว่านกนั่นเอง คำว่ากระโดดนะคะ เป็นคำกริยาคำว่าไปมานะคะ เป็นส่วนขยายคำว่ากระโดดนะคะ ที่คุณครูจะได้นำมาให้เด็กๆได้ดูเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะ ก็คือคุณปู่ของฉันซ่อมรถกระบะคันเก่าคำว่าคุณปู่นะคะ เป็นคำนามของฉันนะคะ เป็นส่วนขยาย คำว่าซ่อมนะคะ เป็นคำกริยาคำว่ารถกระบะเป็นกรรมนะคะ ส่วนคำว่าคันเก่าเป็นส่วนขยายนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า จะมีส่วนขยายนะคะ มาทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ ช่วยให้ประโยคนี้นะคะ มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆประโยคไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมการเรียนรู้มาให้เด็กๆ ได้ฝึกทำ แบบทดสอบนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปดูที่คำสั่งกันเลยคำสั่งให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เป็นกลุ่มคำวลีหรือประโยค โดยมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ข้อหนึ่งนอนกลางวันคำว่านอนกลางวันเป็น วลีหรือประโยคนะคะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกไปตรงหน้าข้อความนะคะ ด้วยช่วยคิดวันนี้นะคะ คุณครูก็มาเฉลยนะคะ กิจกรรม จากที่คุณครูให้เด็กๆได้ลองทดสอบทำนะคะ เพื่อทดสอบวัดความรู้ความเข้าใจของตัวเองนะคะ เด็กๆทำถูกกันกี่ข้อเอ่ย วิธีการแยกนะคะ หลักวิธีการแยกว่าคำไหนเป็นวลีคำไหนเป็นประโยคนะคะ ที่จากที่เราได้ศึกษาได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ก็คือให้สังเกตนะคะ ถ้าเป็นประโยคนะคะ จะมีประธานบวกกับกริยานะคะ ในเราก็จะเรียกคำพวกนั้นนะคะว่าเป็นประโยค ส่วนวลีนะคะ วิธีการสังเกตคุณครูก็ได้บอกไปแล้วว่า ถ้ามีเฉพาะคำกริยาหรือมีเฉพาะ ประธานนะคะ อย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราจะเรียกคำพวกนั้นนะคะ ว่าวลีหรือกลุ่มคำนะคะ เด็กๆ กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ